สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NeoPharmazz Channel กันเช่นเคยนะครับ และก็ทีนี้เราก็ยังอยู่กับ Pokemon Masters EX นะครับ อ่าสำหรับทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Sync Pair อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวเทศกาลนะครับประจำช่วงปีใหม่นี้นะครับ นั่นก็คือ เดนริวนะครับกับเทรนเนอร์คู่หูก็คือมิคังนั่นเองนะครับ อ่ามิคังกับเดนริวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สามารถพัฒนาร่างเมกาได้ด้วยนะครับอ่ามีเมกาเดนริวนะ อ่ะ เราเริ่มจาก ตอนนี้นะครับ เป็นสาย support เนาะธาตุไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะเข้าตู้กาชาในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ อ่ะ เรามาดู stat ข้างบนนะครับ จะเห็นว่าโดดเด่นไปทางด้านของการป้องกันนะครับ แน่นอนว่าสาย sup tank เนี่ยฮะตัวนี้ แต่ว่า defense อาจจะไม่ได้สูงมากมายนะครับ ก็ พึงระวังนิดนึง ที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย จะเห็นว่า defense ยังไม่ถึง สามร้อย เลยนะครับ ก็พอยืนแทงได้นะครับ แต่อาจจะต้อง ระวัง นะครับ อย่างสูงสำหรับด่านที่เจอตัวที่ตีหนักๆนะครับ มีสิทธิ์นัดเดียวจอดอยู่นะฮะ ต่อมาครับ เรามาดู move กันบ้างครับ เริ่มจากท่าแรกก็คือ Thunder Shock ครับ เป็นท่า น่าจะเป็นท่าโจมตีหลักท่าเดียวของตัวนี้เลยครับ อ่า แล้วก็ ต่อมาครับเป็นท่า buff นะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นท่า buff ที่ใช้กับเป้าหมายเดียวนะครับ ไม่ว่าจะใช้กับตัวเราเองก็ได้ หรือแม้กระทั่งใช้กับเพื่อนๆของเราก็ได้นะครับ เป็น an ally นะ อ่า เริ่มจากอันแรกครับ ก็คือ Super Effective Plus นะครับ หรือจะเรียกว่า Super Effective Up ก็ได้นะครับ อ่า ก็คือจะทำให้ เลือกเป้าหมายหนึ่งคนนะครับ ที่เป็นทีมเรานะ เลือกที่จะแจก buff Super Effective Up Next Effect นะครับ ให้กับตัวนั้นๆนะครับ แล้วก็อันที่สามครับ ก็คือ Potion เนาะก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนเรานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สี่ครับ Comforting Light นะครับ ก็จะ แจก buff ให้กับ เพื่อนเรานะครับหนึ่งคนหรือตัวเราเองก็ได้นะครับ จะได้รับ การ buff ก็คือเพิ่ม Defense แล้วก็ Special Defense สาม ระดับนะครับ รวมถึง ยังจะได้รับ buff อ่า Gradual Healing นะครับ แล้วก็รวมถึง Ender ด้วยนะครับผม อ่า ก็ช่วยให้ตัวนั้นๆตายยากขึ้นนะฮะ แล้วก็ Sync Move ของเขาครับก็คือท่านะครับ Snowy Night Sky Electric Beam นะครับ ก็ Power แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไม่ต้องแปลกใจครับ ทุกตัวที่แปลงร่างเมกาได้นะครับ Power มันจะถูก nerf ลงครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตาม อ่ะ เรามาดู Passive ดีกว่านะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ Endurance อ่ะ จะเห็นว่าตัวเนี้ยลงมาปุ๊บมี Endurance ให้เลยนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ Full Bracing Command เก้า ก็คือ หากตัวนี้ใช้ท่า Trainer Move ครับ จะได้รับ buff Defense และก็ Special Defense อย่างละ หนึ่ง ระดับนะครับ ก็คือมีผลเฉพาะกับตัวเองนะอ่ะมันไม่ได้มันไม่ใช่ buff หมู่นะครับ แล้วอันที่ สาม ครับ ทีม Critical Command อ่าอันเนี้ยถึงจะเป็น buff หมู่ครับ ก็คือ buff Critical ให้กับเราเราทั้งทีมเลยนะครับ คนละ หนึ่ง ระดับเมื่อตัวนี้ใช้ท่า Trainer Move นะครับอ่าสรุปง่ายๆก็คือจะที่ตัวเนี้ยมันมี Trainer Move มาเยอะขนาดนี้ก็เพื่อที่จะ combo กับ passive ของเรานั่นแหละครับอ่าอย่างไอท่าที่ สอง ใช่ไหมมัน buff Defense และ Special Defense อย่างละหนึ่งระดับ มันดูเหมือนน้อยใช่ไหมแต่ โอ้ย ขออภัย แต่ว่ามันมีท่า ที เอ็ม เนี่ย หรือ Trainer Move ถึง สาม ท่านะครับ แล้วแต่ละท่าเนี่ย เอ็ม พี มันเท่ากับ สอง แต้มทั้งนั้นเลยก็คือสามารถใช้ได้ท่าละ สอง ครั้งนะครับ รวมแล้วก็คือ หก ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย buff เต็มแน่นอนสำหรับ Defense และ Special Defense นะครับอ่าแล้วก็ buff Critical ให้กับทั้งทีมได้อีกต่างหากนะครับอ่าโดยสรุปหลักๆของตัวนี้ก็คือ เน้นแท้งนะครับ แล้วก็เน้นแจก buff ให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งยิ่งแจก buff เนี่ย ตัวเองยิ่งแข็งแกร่งยิ่งอึดมากขึ้นว่าง่ายๆนะฮะนี่คือบทบาทของเขานะครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงกับตัวนี้เนาะส่วนท่า Thunder Shock เนี่ย เอาไว้เมื่อใช้ buff ไม่ได้หรือยังไม่ถึงเวลาใช้ buff เนี่ยค่อยมาสแปมท่าโจมตีไปพลางๆก็ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูซิงกริดกันดีกว่านะครับอ่ะตัวนี้ก็น่าจะสุดที่สามทับห้าเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากหนึ่งทับห้าก่อน โอเคนะครับ อัพอ่าที่ grid หนึ่งทับห้าเนี่ย เมื่ออัพทุกช่องนะครับ จะเหลือ Energy อยู่ สอง แต้มนะครับ แปลว่าอัพได้แน่นอนทุกช่องนะครับ ซึ่งที่จะได้เพิ่มเติมมาเนาะก็คืออ่า Thunder Shock Move Gauge Refresh ครับ เหมือนกับจะช่วยให้เราเนี่ย ประหยัดเกจมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ได้ลิทมาครับก็คืออ่าป้องกันการติดสถานะ Paralysis นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ มาดูสองทับห้าดีกว่านะครับสองทับห้าเราเริ่มจากซ้ายบนครับ มีทีม Grand Entry หนึ่งครับ ก็คือเมื่อลงสนามปุ๊บ buff Special Attack ให้กับทั้งทีมครับ หนึ่งระดับ เมื่อตัวนี้ลงสนามนะ ต่อมาครับก็คืออันนี้ครับทีม Fierce Entry ก็คือเมื่อตัวนี้ลงสนามปุ๊บ buff Attack ให้กับทั้งสนามเลย หนึ่งระดับนะครับผม หมายถึงทีมเรานะ ไม่ใช่ไม่ใช่ buff ให้ศัตรูด้วยนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ต่อมาครับก็คืออ่ะ Trainer Move เอ็ม พี Refresh สอง นะครับอ่าเป็นท่า Comfort Light นะครับ ท่าที่ สี่ นะครับ ต่อมาครับเรามาดูขวาบนนะฮะมีอันแรกครับ Turbo Charge สอง ก็คือเมื่อตัวนี้นะครับอยู่ในสนามอ่าอยู่ใน Electric Terrain นะครับ ก็จะ ทำให้ Move Gauge เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ต่อมาครับ Thunder Shock Hostile Environment สอง ครับ ก็คือเพิ่มโอกาสติด Paralysis ให้กับท่านี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ สาม ครับ Shock Recovery ก็คือเมื่ออยู่ใน field ไฟฟ้าครับ หรือ Electric Terrain ก็จะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ทุกครั้งที่ใช้ท่าโจมตีนะครับ ต่อมาเรามาดูขวาล่างนะครับเริ่มจากอันนี้Quick Cure นะครับ ก็คืออ่ะสามารถแก้ Confuse Flinching หรือ Trap ได้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อตัวนี้ติดสถานะดังกล่าวนะครับ แก้ได้ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็ Potion Master Healer หนึ่ง ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือ เหมือนกับตัว support ทั่วไปครับ ก็คือเพิ่ม ประสิทธิภาพของ potion ครับทำให้เพิ่มเลือดได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็มี Potion เอ็ม พี Refresh สอง อ่า คุ้นๆไหมครับ เดี๋ยวดูสามภาพจะยิ่งคุ้นหนักเลยนะฮะ อ่ะ มาดูซ้ายล่างครับ ก็จะมี Stalwart นะ ก็คือทำให้ Special Defense ของตัวนี้ไม่ถูกลดระดับแน่นอนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย นี่ครับ Super Effective Up เอ็ม พี Refresh นะฮะ แล้วก็ Unbending นะฮะ ก็คือ Defense ตัวเองจะไม่ถูกลดระดับนะครับ อ่ะ เรามาส่งท้ายด้วย สามสิบห้า ครับ อ่ะ ก็เริ่มจากซ้ายล่างเลยแล้วกัน ก็คือ Adrenaline หนึ่งครับ เมื่อตัวนี้ใช้ Sync Move ครั้งแรกครับ หลังจากนั้น Sync Move Cooldown จะถูกลดลงหนึ่งแต้ม งงไหมก็คือจากสตาร์ทที่เก้าเนี่ย มันก็จะสตาร์ทที่แปดเลยนะฮะสำหรับ Sync Move Cooldown ต่อมา Catalyst ครับ ก็คือเมื่อตัวนี้ใช้ Sync Move เป็นครั้งแรกปุ๊บ จะได้ Move Gauge Acceleration มานะครับผม เป็นกิจสายเปิดเกมนะครับ ต่อมาครับ ขวาล่างครับ ก็มี Potion เอ็ม พี Refresh สอง กับ Master Healer หนึ่ง มาให้อีกหนึ่งช่องครับ นั่นทำให้พอผนวกกันเนี่ยเป็นสี่อันนี้ครับ กลายเป็นตัวแจกเลือดนะครับ ระดับ Master ครับ ซึ่งตัวที่มีกิจแบบนี้รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวอื่นๆนะครับที่พอมีกิจ potion แบบนี้นะครับ อย่างตัวฟรีเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมก็คือ นกสวาน่านะครับอ่า ที่มีทั้ง Potion เอ็ม พี Refresh สอง สองช่องนะครับ แล้วก็ Master Healer นะครับ บางตัวอาจจะเป็น Master Healer หนึ่ง สอง ช่อง นะครับ หรือบางตัวอาจจะเป็น Master Healer สอง ช่องเดียวไปเลยก็มี ก็แล้วแต่นะครับ ไอ้กิจทำนองเนี้ยมันก็จะเจอไล่หลายตัวอยู่นะ ซึ่งถ้าคุณมีตัวแบบนี้นะครับ และคุณจะ เอามาเล่น support tank เนี่ยหรือมาเล่นสายเติมเลือดเนี่ยแนะนำให้อัพให้ครบทุกช่องครับ มันจะช่วยให้ อ่ะมีอย่างน้อยอ่ะอุ่นใจครับ มีตัวแบกเลือดนะครับ ถ้าคุณดวงดีพอเนี่ย คุณมี เรียกได้ว่ามี potion ให้ให้เติมเนี่ยเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ตายสักทีอะไรเงี้ย <laughs> นะ ต่อมาเรามาดูขวาบนกันบ้างครับ ก็จะมีอันนี้ครับ ก็คือ Static Cling เก้า ครับ ก็คือ หากตัวนี้ถูกโจมตีนะครับ จะทำให้ศัตรูที่โจมตีเขาเนี่ย ติดสถานะ Paralysis แน่นอน นะครับ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นก็คือใครก็ตามที่มาโจมตีตัวนี้นะครับ ติด Paralysis ไปเลยนะฮะ อืม ต่อมานะครับ ทีมเช้าสี่นะครับ ก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อตัวนี้ถูกโจมตีนะฮะ จะเพิ่ม Attack หรือ Special Attack นะครับ หรือว่าทั้งสองค่าเลยนะครับ หนึ่งระดับให้กับทีมเราทั้งทีมนะครับ อ่า ก็คือเรียกได้ว่าสองตัวนี้เป็นกิจสำหรับให้ตัวนี้ไว้แท้งเลยนะครับ ยิ่งยิ่งเจ็บนะฮะ ยิ่งเก่งครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายครับ ปิดท้ายด้วยซ้ายบนครับ อันแรกก็คือ อ่า Comforting Light Mighty Friend เก้า ครับ ก็คือเมื่อใช้ท่านี้นะครับ ให้กับใครก็ตามเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยจะได้รับ buff Physical Move Next Effect ด้วยนะครับ ก็คือมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อ่า คือท่านี้มันเป็นท่าที่จะ buff Defense ให้กับเขาใช่ไหม แล้วก็รวมถึงแจก อ่า buff ต่างๆนะครับ ตามที่เราคุยไป แล้วมันจะเพิ่มอันนี้ด้วยก็คือ Physical Move Up Next Effect นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นอ่า Clever Friend ครับ ก็คือคล้ายๆกับอันนี้ครับ คล้ายๆกับ Mighty Friend แต่ว่าของ Clever Friend เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม Special Move Next Effect แทนนะครับ ก็คือเน้นไปทางด้านเวทนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ จะเห็นว่าโอ้โหกิจโคตรจะมีประโยชน์ครับ แล้วก็ เล่นได้หลากหลายมากๆนะครับ แต่ผมคิดว่าสาย หนึ่งที่น่าจะนิยมเล่นกันแน่นอนก็คือสาย potion นะครับ ก็คือไอเสียเนี่ย นะครับ แทบจะต้องอัพเลยแหละนะฮะ แล้วก็ที่เหลือคุณอาจจะไปเน้น ขวาบนก็ได้ ผมว่าขวาบนน่าสนใจมากๆ แล้วเอาเป็นสายยิ่งเราเจ็บยิ่งเก่งอ่ะใช่ไหมอย่างอันนี้ก็คือแจก paralyze ไปเลยละกัน ส่วนอันนี้ก็คือ buff พลังโจมตีให้กับทีมเรานะครับ เรียกได้ว่าสามทับห้าเนี่ยโอ้โคตรจะหลากหลายอ่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ชื่นชอบอะไรยังไงก็ ลองดูกันได้ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตามครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบนี้อีกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมคงจะไม่ไกด์นะครับ หมายถึงว่าจะไม่อัพให้ดูนะ ว่าแบบจะอัพยังไง คือแล้วแต่คุณเลยอ่ะ มันมันเล่นได้เยอะมากอ่ะ นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือที่เล่นไม่ได้แน่ๆก็คือสายซิงนุกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เน้นโจมตีเนาะ อ่ะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับ ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะสำหรับตัวเทศกาลครับสำหรับตัวนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ